ได้มาพบกับคุณพยอมกระชอดนอกนะคะยังไงบ้างคะตอนนี้ไม่ได้เจอกัน1
ค่ะ
อาทิตย์
ค่ะสดชื่นขึ้นค่ะสดชื่นใช้สินค้าเอเชียนเพร์ลแล้วก็เอโดซีนะคะเนื้องอกที่มดลูกนะคะแล้วก็ซีสต์ที่ปีกมดลูกทั้งสองข้าง
ค่ะ
รับประทานไปสักระยะนึงประมาณสักเดือนกว่าๆค่ะแล้วก็ไปหาคุณหมอคุณหมอนัดนะคะแล้วก็ได้ทำการอัลตราซาวน์เนาะเนื้องอกที่เราเป็นนะคะ มันลดมันยุบมันฝ่อลงไปเยอะมากคุณหมอก็ถามว่าเราไปทำอะไรมาแต่ปกติเราก็ทานยาที่คุณหมอให้มานะคะใช้ตัวนี้ช่วยด้วยถ้าเป็นอย่างนี้คุณหมอบอกว่าอาจจะไม่ต้องมีการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะเราก็เลยมั่นใจเลยว่าสินค้าที่เราทานประจำตัวเอเชียนเพร์ลกับน้ำออกซิเจนเอโดซีนี่นะคะทำงานกับร่างกายเราเต็มร้อยเลยค่ะเพราะว่าเราทานตัวกับตัวเองแล้วก็ ทานทุกวันนะคะ
คือเดิมหมอบอกว่าอาการของเราเนี่ยต้องผ่าตัดเพราะว่าเรามีอาการปวดเกร็งเลือดออกบ่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเรามีใบรับรองจากทางการแพทย์ไหมคะยืนยันว่าซีสต์ของเราเนี่ย ยุบตัวลงจริงแล้วเราไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
ค่ะค่ะพี่ มีค่ะมีค่ะมีค่ะ
ค่ะ
ใบรับรองแพทย์ที่ได้มานะคะรับรองว่าเราเป็นเนื้องอกจริงๆเป็นเนื้องอกแล้วก็เป็นซีสต์ที่มดลูกจริงๆนะหมอลดยานะคะแล้วก็ห่างนัดตอนนี้ดีใจมากเลยค่ะ
โอ้